สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการ download ไฟล์ PDF จาก anyflip ค่ะ ให้เข้าไปค้นหา E-book นะคะใน Google นะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างจะเข้าไปค้นหา E-book ของครูสังคมน่ารักนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่ต้องการนะคะ สมมุติว่าเลือกไปที่ติวเข้มวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คลิกลงไปค่ะ ก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ วิธีการ download เนี่ยมีสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือมันจะมีช่องสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ลองกดเข้าไปค่ะปุ๊บ ตรงนี้ก็จะทำการ download ให้ แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็ลองเปิดดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ PDF ที่สามารถที่จะนำไปแก้ไขได้นะคะ วิธีที่สองค่ะ สมมุติว่าเรามีไฟล์ E-book ตัวนั้นอยู่แล้วนะคะ ลองคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นให้สังเกตด้านล่างสุดอะค่ะ จะมีคำว่า download PDF นะคะ ตัวสีแดงๆตรงนี้ค่ะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ แต่ว่าอันนี้มีเนื้อหาเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ จะสังเกตว่าด้านล่างเห็นไหมคะ มีคำว่า download PDF ก็คลิกเข้าไป ทั้งสองวิธีนี้นะคะ แนะนำให้ทำใน พี ซี หรือทำในโน้ตบุ๊ก ทำในคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปคุณครูจะทดลองค้นหาคำว่าสงครามโลกนะคะ จาก anyflip นะคะ ก็เจอแล้วนะคะ คลิกเข้าไปในตัวนี้เดี๋ยวเราทดลองดูก่อนนะคะ คลิกลงไปค่ะ ปึ๊บ จะสังเกตว่าตรงนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้น download PDF ให้ไหมคะ ช่องสีน้ำเงิน เราก็กดไปที่ download ได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวรอเขา download สักครู่หนึ่งนะคะ ก็ลองเปิดดูนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการเป็นขั้นตอนง่ายๆในการ download ไฟล์ PDF จากโปรแกรม anyflip นั่นเองค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ